สวัสดีครับ ผมเหน่ง เทียนหลงเหลานะครับ เดี๋ยวนี้จะมาตอบเรื่องของยางดีดนิ้ว ตรงนี้ระยะ แปดเมตรครึ่งนะครับ อันนี้จุดที่เรานั่งซ้อมเล่นประจำ สังเกตวิธีการยิงนะครับ โอเค ปัญหาของการดีดนิ้วก็มีคุณสมบัติพิบูลนะครับ วันนี้ได้ทักข้อความผมมาแล้วก็มาคุยกัน ว่าจะหาอุปกรณ์มาให้ให้ดู ก็คือวันนี้คุณสมบัติพิบูลนะฮะ ได้เอ่อเป็นคนใหม่ เล่าเล่า background ก่อนเขาเป็นคนใหม่แล้วเขาก็เพิ่งหัดเล่น อ่าเพิ่งเพิ่งหัดเล่นซื้อง่ามมาทั้งหมดสามง่าม ทีนี้พอเขายิงแล้วแต่ละง่ามนะเนื่องจากหัวง่ามมันไม่เท่ากัน พอยิงแล้วมันโดนอันอันนี้โดนอันนี้ไม่โดนอะไรต่างๆ แต่ปัญหาที่เขาเกิดขึ้นคือ เขา ก็จะโดนที่ที่นิ้วนิ้วที่เขากำ ยางจะดีดนะครับแต่นี้ โชคดีเขาจะซื้อง่ามเพิ่ม เขาก็ไปปรึกษาคุณวินัยนะครับ คุณวินัยก็เลยบอกว่าก่อนที่จะซื้อง่ามเนี่ย ลองไปดูคลิปของผมก่อน พอเขาไปดูคลิปของผมคลิปที่สี่มั้งหรือคลิปที่หกผมไม่แน่ใจนะครับ ผมก็เลยบอกให้เขาไปดูตั้งแต่เริ่มต้นแล้วกัน จากนั้นเขาก็ลองไปเริ่มยิง เขาก็ยิงดีขึ้นทันทีเลย ก็ผมก็ดีใจนะฮะว่าตอนแรกเขาจะเลิกเล่นแล้วนะครับ จะขายง่ามทิ้ง แต่สุดท้ายเขาก็ ไม่ได้ขายทิ้ง กลับมาเล่นมาเล่นใหม่มาเรียนรู้ใหม่แล้วก็ได้ผลแล้วนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขายิงแล้วยางตีนิ้วนะผมก็เลยแนะนำว่าสาเหตุของยางตีนิ้วบางทีมันหาไม่เจอ ต้องบอกว่ามันไร้สาเหตุ นะบางทีนะเพราะผมตอนยิงแรกๆผมยิงจนนิ้วเนี่ยแทบจะบวมเลยเจ็บมาก ผมก็เลยทำทำโล่ป้องกันนิ้ว เอ่อพอดีเดินไปหาแล้วหาไม่เจอจะเอามาเป็นตัวอย่างก็คือใช้ท่อแป๊บ อ่าท่อสั้นหกหกเอ่อหกหุนผ่าครึ่งแล้วมาครอบตรงนี้ แล้วก็ทำเป็นห่วงเป็นเหมือนแหวนนะครับ ป้องกันนะครับ แต่อยู่ๆพอเราทำเสร็จปุ๊บ พอยิงใหม่ เอ้าทำไมไม่โดนอีกแล้วอ่ะเราก็เลิกใช้แล้วอยู่กลับมาโดนอีก ก็เลยไม่รู้สาเหตุมันจริงๆแต่บางคนก็อธิบายว่ายางมันยาวไปหรือยางมันแข็งไปแต่ที่ในส่วนตัวผมเคยใช้ยางที่ความหนาค่อนข้างจะเยอะแล้วมันยาวอันนี้มันดีดนิ้วแล้วโดนแล้วมันเจ็บ แต่ผมเชื่อว่าทุกคนก็โดนอยู่แล้วแหละแต่ว่าโดนแบบไม่เจ็บแต่วิธีแก้ง่ายๆครับ follow up เวลาเรายิงเรา follow up แบบนี้นะครับลองดูนะ เรายืดไปแล้วใช่ไหมครับจังหวะที่เราปล่อยปล่อยตรงนี้นะปล่อยกระสุนปุ๊บเรา follow up ตรงนี้ไปนะครับแบบนี้นะครับแต่ไม่ได้บิดนะ follow up แบบธรรมชาติ follow up ไป แค่นี้เอง ยางมันปล่อยไปแล้วเราจะบิดยังไงเนี่ยลูกไม่ได้เปลี่ยนทิศอยู่แล้วแต่เรา follow up แต่ว่าโดยส่วนใหญ่คนมือใหม่เนี่ยยิงแล้วมือจะแข็ง พอมือแข็งปุ๊บมันจะดีดเข้ามาหา นะมันจะแปลลักษณะยางมันไปแล้วนะแล้วมันจะดีดเข้ามาตีนิ้ว นะ อีกวิธีหนึ่งวิธีแก้ก็คือชูนิ้วขึ้น ยิงผ่านไปมันจะไม่โดน แต่ที่ผมโดนคือผมโดนทีเดียวสองนิ้วเลยผมเลยทำโล่กันสองนิ้วแต่พอทำเสร็จมันไม่โดน เออผมก็ไม่เข้าใจแต่ตอนเนี้ยผมไม่ค่อยโดนแล้วล่ะเพราะว่าเออพอเรารู้จังหวะนะเราจะยิงอย่างนี้บ้างชูบ้างอะไรก็แล้วแต่แต่พอเราปล่อยปุ๊บเรา follow up follow up ไป ปล่อยแล้ว follow up ไปยางจะไม่มีปัญหาการการตีนิ้วนะเดี๋ยวผมลองดูสังเกตที่ผมยิงนะ อ่าเดี๋ยวผมจะลองยิงให้ดู ดูที่ดูที่ตรงนี้นะฮะดูที่มือผม ผมยิงไปที่เป้า ตอนนี้ผมใช้ยางตอนนี้ผมใช้ยางค่อนข้างจะอ่อนก็คือประมาณเอ่อผมใช้ตั้งแต่ ศูนย์จุดสี่ห้า ศูนย์จุดห้าห้า แล้วก็ ศูนย์จุดหก แต่การตัดขนาดยางของผมหัวหัวตรงเนี้ยนะครับผมจะตัดถ้าเป็น ศูนย์จุดสี่ห้า ตอนนี้ผมใช้ที่ สิบแปด นะ สิบแปด สิบสอง ความยาวของของของยางก็เอ่อหนึ่งร้อยห้าสิบมิลนะครับส่วนเอ่อ ศูนย์จุดห้าห้า ศูนย์จุดหก ผมจะใช้ที่ สิบเก้า สิบสอง แล้วก็เอ่อหนึ่งร้อยห้าสิบมิลเหมือนกันหมดขึ้นอยู่ว่าถ้าผมซ้อมผมจะใช้เอ่อ ศูนย์จุดห้าห้า แต่ถ้าผมอยากให้ยางแข็งหน่อยก็ไปไปเปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดหก เท่านั้นเองแต่ว่าความยาวของมันก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลเหมือนกันอ่ะมาดูนะครับดูดูที่มือนี้นะเวลาที่ผมยิง แก้ปัญหาของยางตีนิ้ว เห็นไหมฮะผม follow up ไป แค่นี้เอง เล็งไปปุ๊บนะพอเล็งได้เสร็จปุ๊บแล้วเราก็ปล่อย follow up ไปแค่นี้เองครับ ยางก็ไม่ตีนิ้วละ นะครับแค่นี้เองครับ อ่าก็เอากลับไปลองทำดูนะครับถ้ามีปัญหายังไงก็ทักข้อความมาถ้าผมทำได้ผมก็จะตอบสวัสดีครับคุณนิวัฒน์ฮะเจนยานนะครับก็ตรงนี้เนี่ย มือใหม่มักจะโดนนะครับแต่ผมบอกได้เลยอดทนนิดนึง นะฮะมันจะเจ็บในช่วงต้นเหมือนขี่จักรยานฮะจะเจ็บก้นในช่วงเดือนแรกหลังจากนั้นก็จะขี่สบาย หนังสติ๊กโดนทุกคนก็ไอ้ที่ติดดีดนิ้วเนี่ยแต่พอยิงพอเรารู้จังหวะยิงปุ๊บเรา follow up มันเป็นปุ๊บ อาการดีดนิ้วมันหายไปเองเลยโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ แต่มันอยู่ๆมันก็จะโดนอีกก็โดนไม่ทราบสาเหตุอีกนะขนาดแอตตัมยิงเนี่ย เชื่อไหมฮะโดนตรงนี้แตกเลย ยิงขนาดยิงมาหลายปีแล้วนะยิงแม่นมากด้วยแต่สุดท้ายบางทีที่ยิงโดนตรงนี้มันมันอยู่ที่ว่าเราหักมันมากเกินไปไหมแบบหักมากจนจนมันมันเฉี่ยวตรงนี้หนังร่องมันจะเฉียดตรงนี้ เฉียดมากๆนี่เป็นแผลเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปหักเยอะธรรมดานะครับธรรมดา โอเคนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนใหม่ที่มีปัญหายางดีดนิ้วตอนแรกว่าจะไม่ทำคลิปนี้แล้วล่ะนะครับเพราะว่าวันนี้ก็ทำไปสองคลิปแล้วแต่พอดีมีปัญหาผมก็เลยตอบให้เลยทันทีเลย นะใครมีปัญหาอะไรก็มือใหม่ นะฮะแนะนำมือใหม่ผมก็บอกว่าผมเป็นมือใหม่แล้วกันผมก็จะแนะนำมือใหม่อย่างเงี้ยแต่เราทำให้เห็นสดๆประสบการณ์ที่เราโดนนะฮะแต่ที่เสียดายที่ว่าผมหานั่นไม่ถึงผมลองหาดูแบบแป๊บนึง อย่างนี้ก็ได้ครับลองใช้ตัวช่วยแบบนี้นะลองไปหาปอก ปอกอะไรเนี้ยมาหุ้มตรงนี้ไว้ถ้าใครยังโดนนะช่วงแรกนะแล้วมันเจ็บแล้วมันไม่สนุกก็ลองทำดูมันดีดก็ยัง safe หน่อยแต่ของผมจะใช้ท่อร่อนผ่าครึ่งแต่ตัวนี้ไม่ใช่นะฮะตัวนี้ไม่ใช่ผมจะลองทำให้ดูเป็นท่อร่อนผ่าครึ่งวงกลม แล้วผมก็จะวางแล้วตรงนี้ผมก็จะใช้เป็นเป็นยางรองเป็นเหมือนแหวนแล้วใส่เข้าไปมันจะป้องกัน นะครับแต่ตัวที่ผมใช้คือสแตนเลสแต่ตอนนี้ไม่รู้มันหายไปไหนผมใช้ไม่เจอหรือจะใช้เป็นยางซิลิโคนที่เป็นนิ้วก็ได้ นะครับก็จะใส่อย่างนี้ ก็จะช่วยได้นะครับ แต่ยางซิลิโคนตัวนี้เนี่ยที่ผมเอามาเนี่ยผมจะใช้ในเรื่องของเนื่องจากตรงนี้มันจะเป็นมันจะด้านอันนี้แนะนำแล้วกันถ้าใครยิงแล้วมันด้านนะ ใช้ซิเอ่อใช้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อวัสลีนเอาวัสลีนทา ตอนนี้จริงๆผมด้านเยอะมากแต่เดี๋ยวนี้ยุบไปเรื่อยๆแล้ว เริ่มเริ่มไม่ได้แล้วนะแล้วผมก็จะใช้ตัวนี้ แนะนำแล้วกันนะไหนๆก็ไหนๆละ สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องนิ้วในการยิงถ้ามันได้ปุ๊บผมจะใช้ตัวนี้ทำเป็นหนังรองแล้วมีแม่เหล็ก ปิดแบบนี้ แล้วผมก็จะใส่เป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ เราวางรังกระสุนปุ๊บมันจะไม่กดมันไม่ไม่ทำให้นิ้วเราด้านแล้ว ตอนนี้ผมยิงกันเป็นวันหนึ่งประมาณห้าหกร้อยนัดก็ไม่เจ็บเห็นไหมครับ โอเค ก็ลองไปทำดูนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมสวัสดีครับสามารถแชร์ได้นะครับ